สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald และนี่คือหนังสือ Plants vs Zombies Garden Warfare นะครับ มา มากันเลย มันคือเมืองเนปอลบิดี้แบบใหม่ แล้วก็เต็มไปด้วยของสิ่งใหม่ ยานใหม่ จักรยานสามล้อแบบใหม่ เจ๋งมากๆ แฟรนไชส์คนใหม่ อู้ ช็อกโกแลตใหม่ ที่ปิ้งขนมปังใหม่ รองเท้าใหม่ ก้นเหล็ก หนังสือการ์ตูนแบบใหม่ มันคือวันที่ที่จะไปเดินอย่างมีความสุข แล้วก็ไปเล่นในสวนสาธารณะ แล้วก็คิดถึงอนาคต เดี๋ยวก่อนนะ เขาพูดว่าอะไรนะ ใช่ ก้นเหล็ก และไม่ใช่ก้นเหล็กธรรมดา แต่ว่าก้นเหล็กนี้มันมาจากอนาคต โอ้ไม่ นี่หมายถึงจุดจบความสุขในเมืองเนปอลบิดี้งั้นหรือ ก็ถามถึงไอ้ก้นเหล็กนี้ไม่ใช่หรือไงเนี่ยฮะ ก็หมายถึงจุดจบความสุขในเนปอลบิดี้งั้นหรือ ใช่ ถูกต้องแล้ว โอ้ สปอย ขอโทษที ในขณะเดียวกัน ในอนาคต ทุกอย่างมันมืดมน แล้วก็ย่ำแย่ หมอกที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น เงาของหุ่น หุ่นถูกส่องแสงสว่าง นี่คือโลกอนาคต สปอยอีกแล้ว ขอโทษที ในขณะเดียวกัน ในโลกปัจจุบัน เนท นี่เธอสังเกตความผิดปกติบ้างไหม ใช่ ฉันสังเกตอยู่ เพราะในเกมมัน มันอึดมากๆ ไม่ใช่เกม คือเธอไม่เห็นพวกมันเหรอ ฉันเห็นสิ เธอหมายถึงไอ้หมูนี่ใช่ไหม ฉัน ฉันเคยปราบมันไปแล้วนะ ทำไมไม่ผสมกันสักที สมอง เออ เนท ใช่ ใช่ ม้าฉันคือเออทำไมไม่เปิดประตูไปที่ฟาร์มฟีนิกซ์นะ เอาจริงสิเนท เธอต้องสนใจนะ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันไม่ได้เก่งวิชาดนตรี แต่ฉันต้องทำให้ห่านร้องเพลง แล้วก็ให้มาคำรามด้วย แล้วก็ เฮ้ย เอ๊ะ สมอง สมอง เออเออ เฮ้ยแพตติส เธอสังเกตซับบี้ตัวจิ๋วไหมเนี่ย และสักที่หนึ่งที่ไม่ไกลออกไปที่ซึ่งมีเรื่องไม่ดีแน่นอน เทคโนโลยีใหม่นี้จากก้นเหล็กนี้มันคือความยอดเยี่ยมของฉัน ฉันต้องการเพื่อนที่ไว้ใจได้เพื่อแบ่งปันเรื่องนี้ ฉันอยากให้พวกนายสามคน จีนเออร์เลอร์ ไอ้หนวดยาว แล้วก็ด็อกเตอร์เพเทียน เพื่อให้รู้ว่าฉันนี่แหละการอธิบายแผนใหม่ให้กับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ไม่ใช่เพื่อนที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่คือเพื่อนที่ฉลาดที่สุดด้วย เพื่อนที่ฉันสามารถตัดสินใจได้ แล้วก็ทำตามคำสั่งได้ โดยที่ฉันไม่ต้องถามคำถาม ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเกี่ยวกับแผนการฉลาดนี้ที่พวกเราคุยกันอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมเกี่ยวกับสิ่งที่มันสิ่งที่มันเจ๋งที่สุด ใช่ใช่เพื่อนที่แท้จริงของฉัน คุณสตัปปินส์ แวก ตอนนี้แหละคุณสตัปปิน เรื่องราวแห่งความยิ่งใหญ่จะเริ่มขึ้นแล้ว ที่จริงแล้วก้นเหล็กนี้ฉันควรจะเพิ่มฉากจบเลยนะ ฉากจบในอนาคตอันห่างไกล ใช่แล้ว เธอควรจะพูดว่าก้นนี้มีฉากจบเลยนะ แวก ฮัลโหล เพราะว่าโลกอนาคตและโลกปัจจุบันเชื่อมต่อกันแล้ว ต้องขอบคุณความฉลาดของฉัน ฉันสามารถเดินทางข้ามเวลาได้แล้ว จินเออร์เลอร์ มานิดหน่อย นายต้องช่วยอะไรฉันหน่อย เจ๋ง ตอนนี้คุณสตัปปินตัวสูงเท่าฉันแล้ว ฉันหวังว่าเขาคงสนุกกับคุกกี้นะ รสชาติจากเนบอบิลลี่ แต่ว่าฉันขอพูดถึงก้นนี้ก่อน โอเค มาตรงประตูนี้ นี่คือโรงงานผลิตก้น พวกเราทำก้นหนึ่งร้อยชิ้น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนดิ ก้นหนึ่งพันชิ้นนี่ พวกเราทำแบบนี้เพราะว่าก้นจากอนาคตมันมหัศจรรย์มากๆ เทคโนโลยีมันก้าวหน้ามากๆ ฉันสามารถสร้างซอมบี้ใส่ชุดเกราะได้ แล้วก็ควบคุมซอมบี้ที่แข็งแกร่งที่สุดได้ ต้องขอบคุณก้นนี้เลย แหวก ในขณะเดียวกัน ซอมบี้ตัวจิ๋วมาจากไหนกันเนี่ย เอ่อ เหมือนมดเลยนะ มดที่ปิกนิก ที่จริงก็คือมดนั่นแหละ แต่ว่ามดซอมบี้ตัวจิ๋ว พูดได้ดีดิเนส แฟม ปึ้มปึ้ม สมอง เออ นี่มันประหลาดมากๆ พวกมันก็แค่ซอมบี้ตัวจิ๋ว ไม่อันตรายหรอกนะ ใครจะไปสนเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกันนะเนท คือมันเหมือนแผนของด็อกเตอร์ซัมบอตเลย แฟม แผนของเขาก็ไม่เคยดีเสมอ พวกเราควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกๆสิ่ง เพราะว่าบางสิ่งที่อันตรายกำลังจะมาจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ สมอง ขอโทษครับ ผมมาส่งจดหมาย นั่นคนส่งจดหมายนี่ จดหมายของใครคะ ทุกๆคนเลย ฉันมีจดหมายสำหรับคุณนายคาริแบงค์ เซมอย แล้วก็โอทอมสปิตอน เอ่อ ทุกคนเลยอะ จดหมายเชิญชวนให้กินไอติมฟรีบนเรือสำราญ โอ้ สองสัปดาห์เลย กินไอติมได้ ทุกอย่างฟรีหมด ฉันไปด้วย ฉันด้วย เฮ้ย แล้วทำไมพวกเราไม่ถูกเชิญนะ อืม ที่จริงฉันก็มีจดหมายให้ทุกคนนะ ยกเว้นพวกเธอสองคน ทุกคนจะไปที่เรือนั่น นี่คือแผนของซอมบี้หรือเปล่า ดูเหมือนไม่น่าจะใช่นะ กลับไปที่โรงงานซีเทค เร็วหน่อย เร็วหน่อย ทำไม่ดีแล้วก็โดนทำโทษแน่ๆ ถ้าทำดีจะโดนทำโทษน้อยลง สมอง แป๊บ ใช่ใช่นั่นแหละเทคโนโลยีนี้ฉันจะคุมโลกใบนี้ ทำก้นให้เยอะๆแขนขาแล้วก็ลำตัวด้วย ห่างไปเจ็ดสิบสองบล็อก ไม่มีผู้คนก็หลอนเหมือนกัน มันหลอนมากๆเลยไม่มีไอติม ฉันหยุดคิดไม่ได้เลยเรื่องเรือสำราญนั่นแล้วผู้คนกำลังมีความสุขกันอยู่ นี่คือสระว่ายน้ำที่เต็มไปด้วยไอติมใช่ไหมใช่ อะไรอ่ะฉันกำลังว่ายน้ำในไอติมอยู่ เออไม่ใช่ไม่ใช่ออกไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มันไอติมนะฉันกำลังว่ายอยู่ในไอติม นั่นมัน มีบางสิ่งกำลังผ่านเข้ามา ซิตอน โว้ เขาทำอะไร อู้เร็วมากๆเลยเขาหายไปแล้ว นั่นคือส้วมหมอ หลังจากนั้นที่ห้างเนปเปอร์วิลลี่ ห้างปิดเหรอเนี่ย โอ้โห พวกเขาทำร้ายจิตใจผู้คน เอ้ยดูนั่นดิประตูมิติบนนั้น มาเร็วพวกเราต้องขึ้นไป พวกเราเข้าไปไม่ได้ อ๋อเข้าได้นี่หว่า ดึงดึงดึงเฮ้ยเสียงเหมือนใครบางคนสู้กับซอมบี้เลย พวกเราต้องไปช่วย เออ แพะหรือ แพะเพียบเลย มีร้านแพะอยู่ในห้างด้วยเหรอเนี่ย ดึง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 มาเร็วไปตรงนั้นกัน เฮ้ยแพะอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นใครอะ ดอกกุหลาบเหรอ เธอบินได้ ปิง เธอหายไปแล้วเอาจริงดิตอนแรกส้มตอนนี้ดอกกุหลาบมันเกิดอะไรขึ้น แพะพวกนี้เอ่อทำไมมาอยู่ที่นี่ ใช่ฉันก็ไม่ได้คิดเหมือนกันหรอกนะว่าแพะจะออกจากเนปเปอร์วิลลี่เพราะว่า แวะ แวะ ฉันมั่นใจว่าแพะในเนปเปอร์วิลลี่ไปที่เรือไอศกรีมฟรี มันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นไม่มีทางที่ซอมบี้จะเกี่ยวข้องได้ ฉันต้องโทรหาลุงเดฟ กิ้ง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 แหวว ลุงเดฟนี่แพทริส ลุงอยู่ไหน มีบางสิ่งเกิดขึ้นในเนปเปอร์วิลลี่ลุงต้องการให้ลุงช่วย ลุงเดฟ แยบแยบ ที่ไหนสักที่หนึ่งในเมือง ไม่อนุญาตให้พืชหรือมนุษย์เข้ามา สมองสมองสมอง บูมบูม ยา เฮ้อ อืม เฮ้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  แปะ วิ่ง ฮ่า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 บูม เฮ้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  ปึ้ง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  เออใช่ใช่ ไม่มีอะไรที่จะจุดรสชาติของความ ชัยชนะแล้ว ในขณะเดียวกัน พวกเราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าส้มและดอกกุหลาบนั่นมันเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วก็ต้องหาคำตอบได้ว่าทำไมแพะถึงมาที่นี่ และกลิ่นก็ดูแย่มากๆ แต่ว่าพวกเราก็ต้องรู้ว่าทำไมพวกเราถึงไม่ถูกเชิญไปกินไอติมบนเรือ เนสจะไปรู้ทำไม เพราะว่าซัมบอทน่ะ มันไม่อยากให้ฉันไปกินไอติมใช่ไหม ฮะ นี่ไม่ใช่จุดจบความชั่วร้ายของเขาหรอ วิ่งวิ่งวิ่งเสียงอะไรน่ะ เฮ้ย ประตูมิติอีกแล้ว มีบางคนกำลังเข้ามา มัน มัน มันคือพวกเราจากอนาคต ถูกต้อง พวกเราคือพวกเธอกลับมาในปัจจุบัน เพื่อมาเตือนพวกเธอ แล้วก็ไอติมด้วย สงครามยังดำเนินต่อไป โอเคคุณผู้ชม จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังสือ Plants vs Zombies Garden Warfare เล่มแรก ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ หากมีการแปลผิด ผมต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ